นั่ง
เออชื่อชมนะคะเออเหตุที่เหมือนกับว่ามาสมัครเรียนกับคุณอี
ยากชีวิตเลยวันรุ่งขึ้นก็เลยไป
ดังๆที่เออสายเออเหมือนกับว่าจุดเริ่มต้นที่ อยากที่จะมาเรียนกับคุณอีค่ะก็คือเราสนใจเรื่องศาสตร์พวกนี้อยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนเราสามารถเรียนเราก็ใช้ไปได้ตลอดเพราะเหมือนแบบอยู่บ้านเราก็ทำเองได้อะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มีเครื่องมืออะไรเยอะแยะแล้วก็ พอพอเรียนไปเราก็เลยรู้สึกว่าเออปัญหาของเราที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องออฟฟิศซินโดรมที่จะแบบ ตึงตรงไหล่อะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับระบบน้ำเหลืองซึ่งมันมีส่วนตั้งแต่ศีรษะลงมาจนถึงแบบคือทั้งตัวเลยอะไรเงี้ยแล้วหลักๆด้านบนก็คือมันมีส่วนเยอะมากพอทำไปมันเป็นการเคลื่อนไหวที่แบบน้อยมากอะมันไม่ได้เหมือนแบบเป็นการแบบไปนวดเพื่อออกแรงเพื่อให้แบบคลายความเมื่อยอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นการแค่แบบแตะเรารีดรีดรีดเบาๆแต่ปรากฏว่ามันเออมันมันดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็ เห็นว่าเออผิวเราเวลาเราทาน้ำมันที่แบบพี่หยีแบบเตรียมมาอะไรเงี้ยเออมันมีมันมีเอฟเฟกต์ทางด้านแบบสุนทรียศาสตร์ด้วยนะแล้วก็แบบทางด้านจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหินธรรมชาติอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นองค์รวมที่แบบมีผลกับแบบ สุขภาพจิตใจ